สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับผมจะมานะครับรีวิวนะครับนี่ครับสินค้ามือสองนะครับของไม่นะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาแจ้งรายละเอียดนะครับสินค้านะครับอ่าเป็นสินค้ามือสองทั้งเบิดนะครับนี่ครับสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะพามารับชมนะครับสินค้ามือสองนะครับ อ่าเริ่มต้นรายการแรกเลยกันแล้วกันนะครับเริ่มต้นรายการแรกนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นไม้นะครับนี่นี่ เป็นไม้ลอยเขามาเป็นตากล้อง นี่ครับไม้ลอยนะครับสภาพสวยๆครับนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อนะครับโบพัดนะครับผม ยู เอ็ม เก้า นะครับเด้อนะครับ ยู เอ็ม เก้า นี่ครับสภาพแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านด้านหลังด้านตูดนะครับเนาะ นี่ครับรีวิวแต่ละสินค้าแต่ละตัวนะครับแบบละเอียดเลยนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมพร้อมใส่งานนะครับผมนี่ชุดนี้เลยนะครับ มีอะแดปเตอร์ให้คือกันนะครับตัวนี้อยู่ราคา สองพัน บาทนะครับผมอยู่ราคา สองพัน บาทด้วยครับเด้อนะครับโปรพัด ยู เอ็ม เก้า นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถ add เข้ามาไลน์นะครับผมไลน์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยครับเด้อนะครับเรากับเบอร์โทรนะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสอบถามได้นะครับผมสินค้าทุกตัวนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับเด้อนะครับมีบริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับตัวนี้ นะครับ สองพัน บาทนะครับผมนะครับ สองพัน บาทนะครับเด้อนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับรายการที่สอง รายการที่สองนะครับ อันนี้เป็น คอร์ดนะครับผมเป็นคอร์ดอนาล็อกนะครับผมเป็นยี่ห้อนี่ เอ เอส นะครับ เอ เอส ของเอี่ยมละออนะครับของเอี่ยมละออ ตัวนี้เป็นข้อสองทางนะครับนี่ครับสภาพสวยๆด้านหลังเป็น เอ็ก แอล อาร์ ทั้งเบิดแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมรายการที่สองนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับรวมเออบ่แพง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางคือกันนะครับผู้ใดจะสนใจสามารถทักแชทเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาก็ได้สอบถามได้นะครับเด้อนะครับรายการที่สองนัดมึงไปไหนล่ะ รายการที่สองนะครับรายการที่สามครับ นี่นะครับรายการที่สามนะครับ อันนี้เป็นคอร์ดไมโครเทคนะครับผมสองทางคือกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันคนละยี่ห้อเนาะนะครับอันนี้ยี่ห้อไมโครเทคนะครับผมครับด้านหลัง เอ็ก แอล อาร์ นะครับด้านบนนะครับบอบอถือว่าบอร้อยหลายเนาะสวยงามนะครับอันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่กันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทด้วยครับด้วยข้อสองทางนะครับผม รายการที่สี่นะครับผมรายการที่สี่นะครับ เป็นแล็ก แล็กแล็กกันอะไรที่ไหนแล้ว สี่ดิ นี่นี่สองสามแล้วนี่ที่สี่นะครับ อันนี้รายการที่สี่นะครับ ลิ้นชักไหมนะครับเป็นลิ้นชักไหมนี่ยี่ห้อนะครับคอมแพคนะครับเด้อนะครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับพี่น้อง ไว้จะเก็บไหมนะครับไว้จะเก็บอุปกรณ์เครื่องเสียงเขานะครับดีเลยนะครับผมตัวนี้ราคา หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนี่ ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับเขาสามารถ ยัดเขาแลกเขาเนี่ยเบิ่งเบิ่งกล่องมาพี่รีวิวเบิ่งนะครับถ้าสมมติลูกค้ามี ยัดเข้าไปเลยนะครับยัดแล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับผมสะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับ รายการที่สี่ รายการที่ห้าครับรายการที่ห้านะครับผมอันนี้นะครับ เป็นของดีได้ป่ะนี่นะครับเป็นของดีนะครับอันนี้เขาแถมเพิ่นหมดเนาะ แถมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตกตก นี่นะครับเดี๋ยวแกให้ชมก่อนนะครับ อันนี้เป็นไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยนะครับเป็นยี่ห้อ ซาวิชั่นนะครับผม เอส ยู เก้าเก้า เอช ที นะครับผมนะครับตัวนี้ของไมค์ราคาปัจจุบันอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสภาพสวยด้วยครับนี่นะครับหัวโบบูโบเบียวเด้ สวยๆเลยนะครับแถมแถมกันกิ้งให้พร้อมนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ให้ตัวหนึ่งแบบนี้นะครับอันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับปลั๊กไฟนะครับอันนี้คือ receiver นะครับผม receiver นะครับสภาพสวยครับสมบูรณ์นะครับสังเกตเบิ้ง ตามหูมีห้อยนิดเดียวครับนี่ครับด้านบนสวยงามครับ ด้านหลังนี่ สวยงามเหมือนกันอุปกรณ์เสาครบนะครับนี่บ่หักบ่งอบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับ ใส่งานได้ปกตินะครับ จาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับไมค์ลอยนะครับซาวิชันนะครับตัวนี้กำลังมาแรงนะครับในประเทศไทยนะครับขายดีนะครับของไม้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับมือสอง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับเสียงดีมากตัวนี้สัญญาณสองร้อยเมตรสบายๆไม่มีหลุดนะครับสี่เสานะครับอันนี้รายการที่ไหนละ
หกไหม
หนึ่งสองสาม ห้าเด้อครับเด้ออันนี้รายการที่ห้านะครับสำหรับไมค์ลอยซาวิชันนะครับรายการที่ห้าเด้ออ่ะไป เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บไปก่อน เดี๋ยวมันจะตก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะทีมงานเก็บเข้าไป รายการที่หกครับรายการที่หกนะครับรายการที่หกเบิ้งนี่ยังนี่ รายการที่หก นี่นะครับ อันนี้เป็น อ่าข้อดิจิตอลนะครับผมข้อดิจิตอลนะครับเป็นยี่ห้อมาลานี่นะครับนี่ครับมาลานี่รุ่น เอ็ม ไอ อาร์ สองหกศูนย์ เอ นะครับ ตัวนี้นะครับของไม่นะครับของไม่หนึ่งหมื่นหกพันกับเก้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ ผมขายอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันกับเก้าร้อยบาทนะครับ ข้อตัวนี้นะครับถูกตั้งระบบมาเป็นระบบสองทางนะครับนะครับเป็นระบบสองทางนะครับอันนี้ เจ้าของเดิมเพิ่นจ้างคนมาจูนเด้นะครับ คนมาจูนนี่เป็นของอาจารย์โจ้พิทักษ์วงศ์อีโวนะครับผมค่าจูน สามพันห้าร้อย บาทมีแถมให้ในเครื่องนี้เด้อนะครับอันนี้ลูกค้ามันเสียเงิน สามพันห้าร้อย บาทนี่ จูนไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้แถมไปเลยนะครับอ่าเฟิร์มแวร์นี่ที่เขาจูนมานะครับ มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับกับคอร์ดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้รวมส่งให้ฟรีพร้อมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพร้อมคือเก่านี่ แบบนี้ครับอุปกรณ์ครบนะครับด้านหลังสวยนะครับ เบื้องด้านหน้าเบื้องนี้นะ น้ำหูน่ะ บ่มีห้อยเด้นะครับนี่ครับสวยงามครับผม รายการที่ไหนนี่ รายการที่หกนะครับเอาไปรายการที่หก รายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดอันนี้ก็อยู่ในโหมดคอที่เก้านะครับดิจิตอล ตัวนี้เป็นมาลานี่นะครับผมเป็นรุ่น ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับผมเป็นรุ่น สองหกศูนย์ สองหกศูนย์ พี นะครับราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ประมาณนี้แม่นบ่วะประมาณนี้แหละ อันนี้นะครับมือสองนะครับเหลือเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งให้คือกันนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนี่ครับสภาพสวย ด้านหลัง นะครับด้านหลังนะครับรีวิวนะครับผม หกพันเก้าร้อย บาทนะครับรายการที่ไหนนี่ ถามด้วยกันนะครับถามด้วยกันนะครับ รายการที่เจ็ดอันนี้รายการที่แปดครับผมรายการที่แปดนะครับอันนี้เป็น อี คิว นะครับหนึ่งสั้นนะครับ อี คิว สั้นเดียวนะครับเป็นยี่ห้อไมโครเทค รุ่นยังโบ้นี่ตึกติดทับไว้นะครับ อันนี้ขายอยู่ราคานะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับรวมส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนี่ครับผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาโหลดครับทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับเด้อ รายการที่แปดครับ รายการที่เก้านะครับผมเออ รายการที่เก้านะครับอันนี้เป็น อี คิว นะครับผมเป็นยี่ห้อ ซาวเบสนะครับผม ซาวเบสนะครับรุ่นสองสองสามหนึ่งนะครับตัวนี้สภาพสวยเลยเด้ เบิ่งบ่มีตำหนิครับด้านบนฝา สวยด้านหลังสวยนะครับ อันนี้ราคาอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้ผมเช็คราคาของไม่เมื่อเช้าเนี่ย สามพัน สามพัน เกือบ สี่พัน นะครับเลย นะครับอันนี้ สองพันเก้าร้อย บาทสภาพสวยๆนี่ครับสไลด์เหนียวๆเลยนะครับซ้ำของไม่ล่ะครับนี่ สองพันเก้าร้อย บาทเอาไป รวมส่งให้ฟรีพร้อมเอาไปเลย รวมส่งให้ฟรีนะครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบนี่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 อันนี้เป็นมิกครับผมจากช่องนี่ เดี๋ยวนะพี่ก็ดูก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกครับตัวนี้นะครับมีสิบหกช่องเป็นยี่ห้อตากล้อง เป็นยี่ห้อโปรยูโรเทคครับ รุ่น หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในไม่ในเครื่องนะครับยี่สิบสี่โปรแกรมนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับเด้อนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับของไม่เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับนะครับตัวนี้มือสองนะครับผมขายอยู่เพียง สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองครับพี่น้องถือคักราคาดิสุดคุ้มครับนี่ครับ ใช้งานปกติครับนี่ด้านบนนะครับเสียบปลั๊กไฟนะครับอันนี้เป็น ยู เอส บี นะครับผม เพียง สามพันแปดร้อย บาทนี่ สภาพสวยๆนะครับรวมส่งให้ฟรีไปเลยนี่ครับ สามพันแปดร้อย เด้อนะครับส่งให้ฟรีพร้อมนะครับผมเอาไป รายการที่ไหนแล้ว
ยี่สิบ
สิบแล้วอันนี้สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ยักบาทนี่อันนี้ สองพันเก้านะครับสองพันเก้าน่ารักนะครับเอฟเฟกต์แท้เสียงดีนะครับ มีคิวแถมพร้อมตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด band นะครับ เจ็ด band มีบลูทูธนะครับ อ่า main แอล อาร์ นะครับใส่ไม้เออเจ้าของหนึ่งสองสามสี่ สี่เราก็ จักช่องวะ หกช่องนะครับตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับบลูทูธนะครับนี่ครับห้าหกก็บลูทูธเนาะครับเนาะ หก channel นะครับราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับเด้อผู้ใดบ่มักไงเนี่ยครับสวยงามอยู่เด้นี่ครับเสียงดีพร้อมผมร้องเลยนะครับ ซื้อไม้ก็เกือบ สี่พัน นะครับนี่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่เท่าไหร่ สิบสองนะครับ อันนี้คือหยังนี่ครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับอันนี้มันคือหยังวะ นะครับอันนี้มันคือ feedback นะครับผมเครื่องกันไมค์หอนนะครับเด้อนะครับเครื่องป้องกันไมค์หอนนะครับผมนี่ครับเป็นยี่ห้ออีหยังเท่ ยี่ห้ออะไร
เอฟ บี เอ็กซ์
นี่อะไรนี่อ่านว่า เอส วาย Audio
เอส วาย Audio
เออ เอส วาย Audio นะครับ อันนี้ด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังก็สิประมาณนี้แหละครับอันนี้ทำหน้าที่เครื่องนึงเนี่ยสามารถใส่ไม้ป้องกันไม้หอนเนี่ยได้ซี่ได้ซี่ตัวนะครับไม้ร้อยได้ซี่ตัวนะครับก็คือเนี่ยการทำงานนะครับ ไม้หนึ่งไม้สองเข่าหนีไม้ไม่ไม้หนึ่งไม้สองออกหนีนะครับก็คือเข่าหลักกระพาดออกไปซื้อนะครับเข่าออกนะครับนี่ก็ไม้สามไม้สี่เข่านะครับไม้สามไม้สี่ออกนะครับใส่ง่ายนะครับแค่เสียบเข่าแล้วก็เสียบออกซื้อๆนะครับเครื่องเปิดเครื่องมันก็ทำงานอัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้ราคาของไม้ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับอันนี้มือสองขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางซะด้วยเลยเอาไป สองพันเก้าร้อย นะครับผม รายการเท่าไหร่ต่อไป สิบสามเอ่ออย่ามานี่นะครับ รายการต่อไปรายการสิบสามครับอันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ เป็นยี่ห้อของอาร์ทอนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้เป็นสินค้ามือสองเนาะ ก็มีเบเกอร์นะครับเบเกอร์ใหญ่ สามสิบสองแอมป์นะครับป้องกันไฟดูดไฟตกไฟตัดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีหน้าจอวัดโวลต์นะครับมี ยู เอส บี ชาร์จด้านหน้ามีปลั๊กไฟหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับด้านหลังมีอีก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสองตัวนะครับมาพร้อมปลั๊กไฟแบบสามขานี่ มาตรฐานดูดีสายไฟไงนะครับนี่ ด้านหลังสวยนะครับอันนี้ขายเพียงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ ไป อันนี้ ที่เด็ดเมืองอุบลครับของบ่าวไก่นะครับ รายการที่ไหนสิบสี่ครับ อันนี้รายละเอียดก็มีเบรกเกอร์กัน อันนี้เบรกเกอร์ใหญ่กว่านะครับ เมื่อกี้สามสิบสองอันนี้หกสิบสามนะครับ อันนี้เบรกเกอร์หกสิบสามแอมป์นะครับนี่ครับ ป้องกันไฟดูดไฟช็อตคือเก่าแหละครับ ไฟดูดมันก็ตัดปักมานี่ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ อันนี้วัดได้หลายกว่า มีสาม step นะครับ step ที่หนึ่งก็คือวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์ประมาณนี้นะครับ step ที่สองวัดแอมป์นะครับ ว่าเขาเครื่องเขากินกระแสไปจากแอมป์นะครับ step ที่สามนะครับวัดเฮิร์ตนะครับ ก็คือเฮิร์ตกับประมาณแรงดันไฟฟ้าห้าสิบเฮิร์ตบ้านนี้นะครับเนาะ ปลั๊กไฟครับมีหนึ่งนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ มีเก้าปลั๊กนะครับ สายไฟใหญ่คือกันสามขา มี ยู เอส บี ชาร์จห้าโวลต์นะครับสองช่องแถมนะครับ อันนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทคือกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการต่อไปที่ได้แล้ว อันนี้รายการที่สิบห้านะครับผม รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านี่สิเป็นปลั๊กไฟนะครับ อาทรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น นะครับเบเกอร์ หกสิบสาม แอมป์นะครับคูณสองนะครับเบเกอร์หกสิบสาม แอมป์นะครับ แล้วก็มีนี่ วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็วัดแอมป์ เอ ซี นะครับผม แล้วก็มีไฟตาแมวนี่ครับ ไฟโชว์นะครับ สถานะนะครับ ไฟเขานะครับ สีเขียว ปลั๊กไฟนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสองตัวนะครับแล้วก็มาพร้อมสายนะครับ หัวแบบย่างดีนะครับผมนี่ครับ หัวเอ่อนิวทิกนะครับนิวเทคนะครับนี่ครับสามขาสายใหญ่นะครับแป๊บหนึ่งนะพี่สายใหญ่นะครับ อันนี้ สำหรับใส่ไฟหลายนะครับสำหรับใส่ไฟหลาย power amp ที่กินไฟกระแสหลายๆครับ ตัวนี้นะครับผม อันนี้ราคาอยู่ สองพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ สองพัน บาท ไป อันนี้ สิบหกโอ้นี่ขึ้นหนักเลย นี่ครับ อันนี้รายการที่สิบอันนี้อันนี้หนักนะครับ อันนี้เขาเอ่นว่า stabilizer นะครับ ก็คือ ตัวควบคุมแรงดันไฟฟ้านะครับ ตัวควบคุมแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ สมมุติว่านะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าขณะนี้ไฟที่ผมใส่อยู่บ้านผมเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ไฟเข้ามาเนี่ยจากเสาไฟฟ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์นะครับ เครื่องนี้จะทำหน้าที่แปลงไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์ให้อยู่สถานะสองร้อยยี่สิบโวลต์คือเก่านะครับ ก็คือป้องกันไฟตกนะครับ เมื่อไฟตกมันก็จะดึงมาให้อยู่สองร้อยยี่สิบคือเก่านะครับ เมื่อไฟเกินสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบนะครับ มันก็จะตัดการทำงานนะครับ เหลือลดสเปคลงไฟให้นะครับ เหลืออยู่สองร้อยยี่สิบคือเก่าก็สรุปว่าบ่ว่าสิไฟสิตกบ่ว่าไฟสิเกินนะครับ เครื่องนี้ก็ทำงานสองร้อยยี่สิบโวลต์คือเก่านะครับนี่ครับ ข้อดีนะครับของมันนะครับผม stabilizer นะครับผม ก็นี่ก็จะบอกสถานะไฟเข้านะครับ อันนี้ก็จะบอกสถานะไฟออกนะครับผม อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับผมหกสิบสามแอมป์นะครับ อันนี้ ยู เอส บี ชาร์จนะครับสำหรับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ปลั๊กไฟนะครับมีหนึ่งตัวสองตัว ด้านหลัง สาม สี่ แปด เก้า สิบตัวนะครับผมแล้วก็มีไฟสถานะโชว์ไฟเขานะครับสายไฟไงนี่ครับมาตรฐานนะครับผม เอ่อยี่ห้อคมสันนะครับตัวนี้ของไม่ราคาอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย นะครับผม ตัวนี้มือสองนะครับผมขาย หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย นะครับนี่ stabilizer หนักนะครับนี่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะไป อันนี้นะครับอีกรายการสุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นข้อดิจิตอล นะครับเป็นข้อดิจิตอลเป็นยี่ห้อ เจ แอล Audio นะครับหรือว่า J L Audio นะครับของวิของ เจ แอล นะครับ อันนี้เป็น ข้อ เข่า C นะครับออกแปดนะครับโอ้ input นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ output อีกแปดนะครับผมสำหรับรถแห่นะครับหรือว่าเวทีนะครับก็ได้คือการเบิดนะครับผมนี่ครับ จะละเอียดขึ้นมาอีกนะครับปกติคอร์ดเริ่มต้นก็สิเข่าสองออกหกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันจะเข่าสี่ออกแปดนะครับผมนี่ครับ ของยี่ห้อ เจ แอล นะครับผมตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหน้าร้านเนาะทั้งลดไปหาร้อยเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทได้ครับเด้อนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพด้านหลัง ด้านข้างด้านหลังนี่ครับ นะครับอันนี้สัญญาณเขานะครับ input หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ output สอง สี่ หก แปดนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ เจ แอล Audio นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับรายการสุดท้ายครับผมอ่ะ คลิปนี้มีสำนีก้อนครับคลิปนี้มีสำนีก้อนนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าเครื่องเสียงมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำด้วยครับเด้อพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ